สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับวันนี้โค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ นะครับเป็นรอบ แปด ทีมหรือรอบ quarter final นะครับรอบแรกนะครับเป็นคู่แรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติ กระทิงดุสเปนพบกับทีมแดนนาฬิกาสวิตเซอร์แลนด์โอ้โห ซึ่งถือว่าคู่นี้เป็นคู่ที่มันพอสมควรครับและมันทีเดียวนะครับ ก่อนที่จะไปชมการวิเคราะห์อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม ซึ่งคู่นี้ครับจะทำการเตะที่สนามเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก ที่ประเทศรัสเซียนะครับคู่นี้จะทำการเตะเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาหรือ ห้าทุ่มของบ้านเรานะครับ ผลงานของทั้งคู่ที่เคยพบกันมาก่อนนะครับในปี สองพันยี่สิบ นะครับสเปนเสมอสวิตเซอร์แลนด์ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็สเปนเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เราลองมาเช็คฟอร์ม ห้า นัดหลังสุด ของทั้งคู่นะครับก็ถือว่าเซอร์ไพรส์พอสมควรครับ ทีมชาติสเปนนะครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับก็ทำการหัก เอาชนะ รองแชมป์โลกฟุตบอลโลกนะครับคือโครเอเชีย ห้า ประตูต่อสามนะครับส่วนทีมสวิตเซอร์แลนด์ครับโอ้โหถือว่าหักปากกาเซียนเป็นอย่างมากนะครับ สามารถ เอาชนะจุดโทษทีมชาติฝรั่งเศสได้นะครับโอ้โหตอนแรกนำไปก่อนฝรั่งเศสในบอล สามหนึ่ง แล้วมันโกงความตายได้ครับตีเสมอในเวลา สามสาม แล้วก็เอาชนะจุดโทษได้นะครับทีมแดนนาฬิกาสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับ มาพบกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ครับ กุนซือครับจะไม่สามารถใช้กองกลางคนสำคัญอย่างกรานิตซาก้านะครับโอ้โหกองกลางตัวสำคัญที่ติดโทษแบนนะครับถือว่าเสียหายอย่างหนักนะครับ จึงจะไม่ต้องส่งเดนิส ซากาเรียลงสู่สนามนะครับโอ้โหส่วนรายอื่นๆน่าจะลงสู่สนามนะครับ ถือว่าสวิตเซอร์แลนด์นะครับการที่ไม่มีกรานิตซาก้าทำให้ทีม drop ไปพอสมควรนะครับ ส่วนทีมชาติสเปนครับของกุนซือหลุยส์เอนริเก้นะครับถือว่าต้องปรับทัพเป็นอย่างมากครับตอนนี้คือ จอร์จี้อัลบ้านะครับน่าจะ ต้องลงสู่สนามนะครับกัปตันทีม ส่วนผู้รักษาประตูเนี่ยโอ้โหถือว่า อูไนซีโมงครับถือว่าฟอร์มไม่ดีมากแมตช์ที่จับฟุตบอลลั่นแล้วเข้าประตูครับแต่ดาบิด เดเคอาก็มาดันมาเจ็บระหว่างซ้อมโอ้โห ซึ่งตอนนี้ ถือว่าสเปนก็พอสมควรครับส่วนเอริกกาเซียครับก็ต้องเจ็บแล้วก็ถูกเปลี่ยนออกนะโอ้โหถือว่า น่าจะ ต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้งนะครับส่วนนักเตะที่คาดว่าจะลงสู่สนามของทีมทั้งของทั้งสองทีมนะครับมาพบกับทีมสวิตเซอร์แลนด์ครับ น่าจะมาด้วยระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ครับผู้รักษาประตูจอมหนึ่งครับยานซอมเมอร์นะครับ เซนเตอร์แบ็กสามคนครับนิโก้เอลเวดี้นะครับเอลมานูเอลกาญาลี่นะครับริคาโดโรดริเกสนะครับส่วน สี่กองกลางคือวินวานวิทมานะครับเดนิสซากาเลียครับเลโมฟูลเลอร์ครับสตีเฟนซูเบอร์นะครับ ส่วน playmaker คือเซอร์แดนซากิลี่ครับคู่กองหน้าเป็นยาลิส เซเฟโลวิชนะครับแล้วก็บิลเอมโบโลครับโอ้โหถือว่าสวิตเซอร์แลนด์ก็ต้องจัดหนักเหมือนกันนะครับ ส่วนส่วนทีมชาติสเปนนะครับคือ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูเป็นอูไนซิโมงนะครับเซซ่าอัสปิเกตานะครับ เอริก ลาปอนเต้นะครับเอริกกาเซียครับจอร์จี้อัลบ้ากัปตันทีมนะครับคู่กลางเป็นโคเก้ครับเซซิโอบุสเกสเปดี้นะครับส่วน สาม สาม เป็นแดนบนคือพาโบซาลาเบียครับอัลบาโรโมราตาแล้วก็เฟรานสตอเลสนะครับ ซึ่งถือว่านะครับทีมสวิตเซอร์แลนด์ทำเซอร์ไพรส์พอสมควรครับในการเอาชนะฝรั่งเศสนะครับแบบหักปากกาเซียนนะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับถือว่าการพบกันสี่หนเนี่ยปรากฏว่าสเปนครับเก็บชัยชนะเหนือสวิตเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับแต่ตอนนี้มาตรฐานของ สเปนเนี่ยก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่สเปนเนี่ยก็ถือว่า มีการย่ำแย่ตรงแผงหลังนะครับผมว่าคู่นี้นะครับน่าจะมีดราม่ามีการต่อเวลาครับอยู่ในทีมที่ว่า ฟันธงครับอยู่แดนนาฬิกาสวิตเซอร์แลนด์ไม่ผิดหวังแน่นอนครับสวิตเซอร์แลนด์มาแน่นอนนะครับ ในท้ายที่สุดครับช่องเรามีสามช่องทางให้ได้รับชมคือ Facebook YouTube Blockdit นะครับ The Mustard Seed Fc ครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้เยอะ เพื่อให้ช่องเราพัฒนาคอนเทนต์ที่ดีต่อไปและอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม